นี่กิตภัทรวิชัยดิษฐ์นะครับเมื่อสักครู่ที่กล้องจับไปวันนี้ได้
ทุหาแผงหลัง4คนครับเกียรติศักดิ์นันทวิเชียรฤทธิ์รณพี เชยคำดีมาดู line up ของฝั่งนครปฐมทีมเยือนครับมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเกียรติศักดิ์
เริ่มเกมครับเจ้าบ้านเชียงใหม่ได้เริ่มก่อนนะครับอยู่ในชุดสีแดงขาวบุกจากซ้ายไปขวามาถึงเมอร์มอสได้บอลเลยแล้วเปิดมาโอ้โห ขวางไว้อยู่ครับจังหวะเหมือนกักกักซาโตะจะให้เพื่อนเล่นเพื่อนไม่เล่นนะครับแต่ยังได้บุกต่อ ภูมิวัฒน์ ภูมิพัฒน์เปิดมาได้โหม่งลูกนี้ติดครับโอ้โหพยายามจะฟ้องเอาลูกแฮนด์บอลแต่ว่ามีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วย
แล้ว เต็มแขนครับโอ้โหเถียงลำบากเลยครับเพราะว่าของเตียโก้ดูชาร์ต
ครับ ครับ อ้าว
อ้าว แบบนี้เหมือนจะไม่ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
บอลน่าจะไปโดนแขนของเตียโก้ดูชาร์ต เช็คจุดโทษครับ ทีมเยือนนครปฐมมีลุ้น ยกแขนมาชัดมากครับ
ก็ ใช่ครับ
เนี่ย
เนี่ย
แขนนำมาก่อนเลยครับ แล้วไปบล็อกทางบอลของเนมาติชัดเจน
ครับ โอ้คือ พอไม่ ล้ำหน้าแล้วมาเช็คจังหวะจุดโทษเนี่ยก็ค่อนข้างชัดนะครับ
ครับ สุ่มเสี่ยงมากครับจากการยกแขนมาแบบนี้
โอ้โห
ดูไม่นานด้วย
ครับ ก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนครับ
ครับ เอาละครับจุดเปลี่ยนแรกของเกมครับผู้ตัดสินสำริด ให้จุดโทษกับนครปฐมยูไนเต็ดฤดูกาลนี้
ขยับแล้วซัดลูกนี้โอ้โหไปคนละทางเลยครับ ขึ้นนำไปก่อนนะครับทางทีมเยือนนครปฐม
นี่ครับซ้าย
โอ้โห
เสียบหน้าต่างเลยครับ นี่ถ้าถูกทางก็ไม่น่าไปถึง
ครับยิงแรงแล้วเสยด้วยนะครับ โอ้จังหวะหม่งไม่ดีแล้วหลุดมาทางขวารณพีไม่ทันครับแล้วดีดลูกนี้โอ้โหยังมีภูมิวัฒน์นะครับออกมาปิดมุมได้ดีแล้วสวนเร็วเลย คือรณพีก็ไม่กล้าชนนะครับเพราะว่าเหลี่ยมเนี่ยมีโอกาสเสียฟาวล์ด้วย
คือเลือกที่จะไปดีดด้วยซ้ายอะครับ
ธนาธรคือหลังมาพาไปแล้วณัฐพงศ์พามาแล้วครับแล้วเปิดลูกนี้โอ้ยจังหวะยิงของภูมิพัฒน์ครับโอ้ข้ามคานไป
ซัดเข้าใต้บอล เนี่ยให้บอลดีมากนะครับโอ้โหแต่ว่า
ครับ
มีทิวานนท์นะครับที่เข้าไป5นาทีหลังครับ ที่สนามมราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริม
ครึ่งหลังเริ่มครับนครปฐมทีมเยือนได้เริ่มก่อนนะครับเตะ ให้ด้านในลูกนี้อาหลุดมาแล้วครับภัทรเปิดไปหน้าประตูโล่งๆแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับวรวุฒิน้อยศรี
แต่ช็อตแรกนะไม่ล้ำครับเป็นการให้ตามช่องที่สวยงามแล้วโอ้โหเหลื่อมจริงๆครับวรวุฒิน้อยศรี น่าจะ
รอเพื่อนเติมเจอ3คนรุมครับไม่ไหวยังพยายามแย่งมาธนพัฒน์ โอ้แย่งมาได้ครับ
โอ้ย ไปเตะไม่มีบอลเลยครับน่ะ ไม่มีบอลเลย เนี่ยครับ เล่นแบบนี้ ต้องโดนนะครับ
โอ้ย
จะมียกระดับเป็นใบแดงหรือเปล่า เรียกแล้วยกเลิกใบเหลืองของธนพัฒน์แวมประชาครับแล้วเป็นใบแดงครับ เหลือ10คนครับเชียงใหม่ที่ตามหลังอยู่
พิมพ์ประภพ ยังแก้ตัวขึ้นมาได้ กิตภาสจิ้มมาโอ้ยมีเข้าช้าครับโอ้โหลูกนี้กิตภาสร่วงไปเลย
แล้วเป็นเมทัศน์นะครับ เนี่ยครับ โอ้นี่ก็ มีสิทธิ์ที่จะโดนมากกว่าใบเหลืองได้เหมือนกันครับ อ้าว เช็คใบแดงเหมือนกันแหละครับแบบนี้ เมทัศน์ครับที่เพิ่งถูกส่งลงสนามแทนที่ของอรรถพลแสงทองได้ นาที2นาทียังไม่ทันโดนบอลครับ
ครับ
เพราะจากภาพช้าแล้วก็เห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าช้าแล้วเปิดปุ่ม
โอ้โห
เนี่ยเปิดปุ่มแล้วย่ำลงไปด้วย
โอ้โห เข้าอันตรายมากเลยครับช็อตนี้
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูว่าบอล เนี่ยให้บอลออกไปแล้วครับ พอมุมนี้ยิ่งชัด
ครับ
เนี่ยเมทัศน์ก็โอ้โห ก็อารมณ์คล้ายๆธนพัฒน์แวมประชาที่โดนใบแดงไปก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
คือมาเรียกสติกลับมาได้ก็รู้สึกสำนึกกับสิ่งที่ทำลงไป
โอ้โห นี่ครับ ยังไม่ได้สัมผัสบอลเลย
ใช่ครับ เอาละครับ VAR ครั้งที่2ในเกมนี้ เรียกเมทัศน์มาแล้ว แล้วโอ้โหเนี่ยเจ้าตัวรู้ตัวเลยครับ รู้ตัวเลยครับ เมทัศน์วรพานิชการยกเลิกใบเหลืองครับแล้วให้ใบแดงครับตอนนี้ผู้เล่นกลับมาเท่ากัน10คนแล้วครับ10วิครับต้องบอมแล้วครับเชียงใหม่
จะทุ่มไปทางไหนดีแล้วโอ้โหไม่รอ้ให้ทุ่มเลยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับ
โอ